ยอดยุทธสถานฟ้าตอนที่ 18 กลับบ้าน อี้เฉินจับคัมภีร์เวทไว้ในมือทั้งสองข้าง นั่งไขว่ห้างบนเตียงโดยไม่ขยับเขยื้อน ลมแรงที่มองไม่เห็น พัดผ่านชุดคลุมดำบนร่างของเขา แรงดึงดูดสายหนึ่งไหลออกจากร่างกายอย่างต่อเนื่อง เบื้องหน้าเขามีหินวิญญาณหนึ่งดาวลอยอยู่ กระแสพลังวิญญาณที่ไหลออกมาจากหินวิญญาณถูกดูดเข้าไปในร่างของอี้เฉิน ไหลเข้าไปสู่จุดตันเทียนของเขา ความเร็วในการดูดซับนั้นเร็วมาก พลังงานที่บรรจุอยู่ในหินวิญญาณนั้น ลดลงด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เมื่อพลังงานหยดสุดท้ายถูกดูดซับจนหมด มันก็พุ่งลงจากกลางอากาศ ตกลงบนเตียงด้วยเสียงที่คมชัด หลังจากการฝึกฝน อี้เฉินกำลังจะหยุดโคจรพลัง จู่ๆ เสียงอู้อี้ก็ดังมาจากจุดตันเทียนของเขา เกิดอะไรขึ้น เขากล่าวขึ้นด้วยความประหลาดใจ อี้เฉินรีบมองเข้าไปในจุดตันเทียนของตัวเองเพราะว่าวิญญาณอสูรของเขากำลังบิดเบี้ยว กลายเป็นกระแสน้ำวน และปล่อยแรงดูดที่รุนแรงขึ้นอย่างกระทันหัน เมื่อเห็นฉากที่คุ้นเคยนี้ ความสุขก็ค่อยๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของอี้เฉิน เขาไม่กล้าประมาทแม้แต่น้อย เขารีบขับไล่ความคิดที่ฟุ้งซ่านภายในใจออกไปอย่างรวดเร็ว และเข้าสู่สมาธิการฝึกฝนอีกครั้ง ภายใต้การนำทางของแรงดูดที่แข็งแกร่งนั้น พลังวิญญาณก็พุ่งออกมาจากทุกทิศทุกทางราวกับสัตว์ป่าคลั่ง แทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของอี้เฉิน ผ่านตามรูขุมขน พลังวิญญาณนั้นผสมปนเปกันมาก อี้เฉินไม่กล้าที่จะฟุ้งซ่านแม้แต่น้อย เขานำพลังวิญญาณเข้าสู่เส้นพลังวิญญาณเพื่อขัดเกลา เมื่อมันบริสุทธิ์แล้วถึงค่อยนำเข้าสู่วิญญาณอสูร ในระหว่างกระบวนการทั้งหมด อี้เฉินระมัดระวังเป็นอย่างมาก ไม่กล้าที่จะประมาท ความผิดพลาดเล็กน้อยที่เกิดขึ้น อาจทำให้ฐานการบ่มเพาะของเขาเสียหายได้ ภายใต้การไหลเวียนของพลังวิญญาณอย่างต่อเนื่อง มันกินเวลาไปครึ่งชั่วยาม จากนั้นแรงดูดก็ค่อยๆหายไป พลังวิญญาณในฟ้าดินก็สลายไปเหมือนกับกระแสน้ำวน วิญญาณอสูรฟื้นคืนสู่ความสงบ อี้เฉินหยุดการโคจรพลังทันที ตรวจสอบสถานการณ์ในจุดตันเทียนของเขา แล้วพบว่าพลังวิญญาณที่มีอยู่ในวิญญาณอสูรนั้นมีมากกว่าเมื่อก่อนถึง3เท่า ในที่สุดก็ก้าวไปสู่ระดับกลางของแดนวิญญาณหยาง รอยยิ้มค่อยๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า ความรู้สึกสำเร็จก็เพิ่มขึ้นในใจของอี้เฉิน ในเวลาเดียวกัน เขาก็รู้สึกเหมือนอยู่ในความฝัน เขาไม่คิดมาก่อนว่าความสุขจะมาถึงเร็วขนาดนี้ ระดับแดนวิญญาณหยางขั้นกลาง แค่นี้ก็มีความหวังมากขึ้นที่จะคว้าแชมป์ กล่าวขึ้นอย่างลับๆใบหน้าของอี้เฉินก็แสดงอาการหมดหนทาง แม้ว่าฐานการบ่มเพาะของเขาจะเลื่อนระดับ แต่เขาก็ได้ใช้หินวิญญาณทั้งหมดที่หยินเหวยทิ้งไว้จนหมด หินวิญญาณแต่ละก้อนนั้นมีค่ามาก แต่เขาไม่อยากเก็บไว้ให้เสียเปล่า โชคดีที่หินวิญญาณหนึ่งดาวเหล่านั้น ไม่ไร้ประโยชน์ หลังจากดูดซับครบ9ก้อน ในที่สุดเขาก็สัมผัสโอกาสที่จะก้าวไปสู่ระดับแดนวิญญาณอย่างขั้นกลาง ไม่เพียงแต่การบ่มเพาะของเขาจะดีขึ้นเท่านั้น แต่อี้เฉินก็ไม่ได้ละเลยในการวาดอักขระ ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ตอนนี้เขามีความเชี่ยวชาญมากในการวาดอักขระระดับหนึ่งดาว ด้วยความช่วยเหลือของหนังสือสวรรค์ การฝึกฝนวาดอักขระจึงได้ผลเป็น2เท่า โดยใช้ความพยายามเพียงแค่ครึ่งเดียว คนอื่นๆใช้เวลาฝึกฝนถึงครึ่งปี หรือ1ปี แต่ความเร็วของอี้เฉินนั้นมากกว่าพวกเขาถึง10เท่า ข้อได้เปรียบนี้เป็นของอี้เฉินเพียงคนเดียวเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงมีความมั่นใจอย่างแท้จริง ตราบใดที่เขามีเวลาเพียงพอควบคู่ไปกับการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เขาเชื่อว่าตนจะกลายเป็นปรมาจารย์เจี้ยนซือได้อย่างแน่นอน วันข้างหน้ายังอีกยาวไกล อี้เฉินไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ แล้วกระโดดลงจากเตียง อี้เฉินยังมีคัมภีร์เวทระดับ2ดาว แต่เขายังไม่ได้ฝึกฝนต่อในทันที คัมภีร์เวทระดับ1ดาวเป็นเหมือนหนังรากฐาน เมื่อรากฐานมั่นคงแล้ว ในอนาคตการฝึกฝนคัมภีร์เวทระดับสูงจะง่ายขึ้นมาก ใกล้ถึงเวลาแล้วหรือ อี้เฉินหันศีรษะไปมองที่ขอบหน้าต่าง เพราะว่าท้องฟ้าสว่างแล้ว อี้เฉินที่ไม่อยากเสียเวลา เขารีบเก็บข้าวของต่างๆ ที่อยู่ในห้องใส่เข้าไปในแหวนวิญญาณ หลังจากนั้นครู่หนึ่ง อี้เฉินก็ตบมือของเขาพลางมองไปยังห้องที่ว่างเปล่า จากนั้นก็หันศีรษะและเดินออกไปที่ประตู เป่านกหวีดที่ยาวแหลม มีเสียงร้องดังขึ้นในระยะไกล จากนั้นม้าศึกที่แข็งแกร่งก็ควบตรงมาหยุดอยู่ตรงหน้าอี้เฉิน เฮยหยาน เจ้าฟื้นตัวแล้วหรือ ไม่เห็นท่าทีที่กระฉับกระเฉงของเฮยหยาน อี้เฉินก็ก้าวไปข้างหน้า พลางลูบหัวของมัน ในเวลาเดียวกัน ความประหลาดใจก็ฉายวาบในดวงตาของเขา วันที่เฮยหยานได้รับบาดเจ็บสาหัส ถ้าเป็นม้าศึกปกติจะใช้เวลาอย่างน้อย1เดือนในการฟื้นฟู แต่เฮยหยานกลับใช้เวลาเพียงแค่3วัน ยังไม่หมดเพียงแค่นั้น หลังจากหายจากอาการบาดเจ็บ เฮยหยานได้ปล่อยแรงกดดันของสัตว์อสูรระดับหนึ่ง ร่างกายของมันแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมมาก ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่ม้าศึกธรรมดา วันนั้นมันถูกโจมตีโดยอสูรสิงโตเพลิง เฮยหยานได้เรียกม้าตัวอื่นมาช่วย จากสิ่งนี้เห็นได้ชัดว่ามันไม่ธรรมดา ตอนนี้มันได้เลื่อนระดับกลายเป็นสัตว์อสูรระดับหนึ่ง ยิ่งทำให้แน่ใจมากขึ้น เฮยหยานไปกันเถอะ อี้เฉินกระโดดขึ้นไปบนหลังของเฮยหยาน ดึงบังเฮียน ในขณะเดียวกันพลางตะโกนเสียงออกจากปาก เฮยหยานที่มีสภาพจิตใจที่ดีขึ้น ส่งเสียงร้องออกมา แล้วพุ่งออกไปยังประตูฟาร์มม้าราวกับลูกธนูพุ่งออกจากคัน ด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก ในเวลานี้นอกประตูฟาร์มม้า มีรถอสูรคันหนึ่งจอดอยู่ ชายชราคนหนึ่ง นั่งอยู่บนเกวียน พร้อมกับแส้ยาว ราวกับว่าเขากำลังรอใครบางคนอยู่ ท่านลุงหลิน พร้อมที่จะไปหรือยัง ในไม่ช้า อี้เฉินก็มาถึงด้านข้างรถอสูร เขาหันไปมองชายชราพลางกล่าวขึ้นด้วยรอยยิ้ม เขาคืออี้หลิน พ่อบ้านของตระกูลอี้ และวันนี้เป็นวันที่เขาจะได้กลับไปที่ตระกูลอี้ เมื่อเขาคิดถึงเรื่องการกลับไปที่ตระกูล หัวใจของอี้เฉินก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้น ตอนนี้ยังเช้าอยู่ เรารีบไปก่อนที่จะมืดกันเถอะ ในรถม้า เสียงที่อ่อนแอของอี้คังดังขึ้น ใช่ การประชุมตระกูลกำลังจะเริ่มขึ้น ช่วงนี้เป็นช่วงที่วุ่นวายมาก อี้หลินพยักหน้า จากนั้นก็ยกแส้ยาวขึ้น และตีอสูรกวาง ภายใต้ความเจ็บปวดของสัตว์อสูรทั้งสาม พวกมันยกกีบเท้าขึ้นและพุ่งตัวออกไปข้างหน้า เมื่อมองไปที่ห้องโดยสาร ใบหน้าของอี้เฉินแสดงออกถึงความแน่วแน่ ข้าอี้เฉินจะต้องเป็นเจี้ยนซือที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อที่ข้าจะได้รับหินบำบัดขั้นสูง อี้เฉินสูดลมหายใจเข้าลึก พลางหันศีรษะกลับไปมองฟาร์มม้าชีผิงที่เขาอยู่มาครึ่งปี ดวงตาพลันฉายแววเย็นชา ข้าขอสาบานว่าในอนาคตจะมีแต่ข้าอี้เฉินเท่านั้นที่จะกดขี่ผู้อื่น และจะไม่มีใครมารังแกข้าได้ ความเมตตา ไปเอาที่นรกเถอะ ทิ้งคำพูดที่เย็นชาเหล่านี้ไว้ อี้เฉินดึงสายบังเฮียน จากนั้นเฮยหยานก็เริ่มออกวิ่งด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก ตามรถอสูรที่ค่อยๆห่างออกไป บ้านใหญ่ของตระกูลอี้อยู่ในเมืองหลวงของอาณาจักร สถานที่นั้นเป็นสถานที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในอาณาจักรหยวนซวน อยู่ไม่ไกลจากฟาร์มม้าชีผิง การเดินทางปกติจะใช้เวลาประมาณเพียงแค่2ชั่วยามเท่านั้น หลังจากเร่งความเร็วทั้งหมดของพวกเขา อี้เฉินและคนอื่นๆ ก็มาถึงเมืองหลวงของอาณาจักร ในเวลาเพียงหนึ่งชั่วยาม กลับมาที่คฤหาสน์ของตระกูลอี้ได้อย่างราบรื่น คฤหาสน์ขนาดใหญ่ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ ที่ประตูทางเข้ามีฉากผู้คนพลุกพล่านสะดุดตา มองแล้วดูมีชีวิตชีวามาก ในหมู่คนที่เดินเข้าออก เป็นบุคคลสำคัญที่เป็นแขกมาเยี่ยมชม เมื่อหยุดอยู่หน้าประตู อี้เฉินพลางมองไปที่ฝูงชนด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย สายตาของเขาเคลื่อนไปอย่างช้าๆ และในที่สุดก็จับจ้องที่แผ่นป้ายที่ประตู ซึ่งเขียนคำว่าอี้ฟู ใบหน้าของผู้คนที่เห็นต่างพากันหวาดกลัว แต่ดวงตาของอี้เฉินกลับเย็นชา เขาจะไม่มีวันลืมเหตุการณ์ตอนที่เขาถูกไล่ออกเหมือนสุนัขปลิดชีพ ตระกูลอี้ ข้าอี้เฉินกลับมาแล้ว อี้เฉินกำหมัดแน่นชั่วครู่ เขากัดฟันแน่น บีบคำพูดดังกล่าวออกมา เฉินเอ๋อ ข้ายังมีเรื่องที่ต้องจัดการ เจ้ากลับไปที่พักก่อน อี้คังผลักรถเข็นไปด้านหน้าของเขาพลางกล่าวขึ้นด้วยรอยยิ้ม เมื่อได้ยินเช่นนี้ อี้เฉินก็พยักหน้า หลังจากจัดหาที่พักให้เฮยหยาแล้ว เขาก็เข้าไปที่สวนลึกของคฤหาสน์ของตระกูล มาถึงสถานที่ห่างไกล ซึ่งมีบ้านหลังใหญ่ตั้งอยู่ คฤหาสน์หลังนี้เป็นที่ที่อี้เฉินอาศัยอยู่มามากกว่า10 ปี ดังนั้นเขาจึงไม่ใช่คนแปลกสำหรับที่นี่ เขาเดินเข้าไปข้างในคฤหาสน์ที่คุ้นเคย พี่หลิวหง พี่หลิวอยู่ ข้ากลับมาแล้ว ด้วยสีหน้าที่ตื่นเต้น อี้เฉินเริ่มเรียกหาคนในบ้าน แต่เขากลับไม่พบใครเลย แปลกจัง พวกเขาหายไปไหนกัน เขาค้นหาอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่พบ ซึ่งทำให้อี้เฉินรู้สึกงงงวย พวกเขาเป็นสาวใช้สองคนที่สวยที่สุดในบ้าน และพวกเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับอี้เฉิน นายน้อย ท่านกลับมาแล้วหรือ ในขณะนั้นเอง เสียงร้องไห้สายหนึ่งก็ดังขึ้นที่ข้างหลังอี้เฉิน เมื่อได้ยิน อี้เฉินจึงหันศีรษะกลับไปมองที่ต้นตอของเสียง เห็นร่างที่สวยงามยืนอยู่นอกประตู เสื้อผ้าของเธอยุ่งเหยิงเล็กน้อย ใบหน้าสีหยกของเธอแต่ไม่ด้วยความตื่นตระหนก ดวงตาที่สวยงามถูกปกคลุมไปด้วยหมอก รูปลักษณะที่บอบบางและน่าสมเพชของเธอทำให้ผู้ที่พบเห็นต้องเป็นทุกข์ พี่หลิวหง เจ้าขยะพวกนั้นแกล้งท่านอีกแล้วหรือ เมื่อเห็นท่าทางที่เศร้าสร้อยของหลิวหง สีหน้าของอี้เฉินก็แข็งทื่อทันที ราวกับว่าเขาคาดเดาอะไรได้บางอย่าง สถานะของคนรับใช้ในครอบครัวขึ้นอยู่กับสถานะของนายที่พวกเขารับใช้อยู่ และอี้เฉินซึ่งถูกเนรเทศ แม้ว่าเขาจะเป็นสมาชิกที่มีสายเลือดโดยตรงก็ตาม ทำให้พี่สาวทั้งสองคน หลิวหงและหลิวอยู่ จึงถูกลดสถานะกลายเป็นสาวใช้ระดับล่าง บางทีสมาชิกคนอื่นๆในตระกูลอาจอิจฉาสถานะของอี้เฉิน ในฐานะทายาทสายตรง พวกเขาไม่สามารถทำอะไรอี้เฉินได้ ดังนั้นพวกเขาจึงมักจะระบายความโกรธกับหลิวหงและหลิวหยู พี่สาวทั้งสองจึงมักถูกรังแกเป็นประจำ นายน้อย ในที่สุดท่านก็กลับมา หลังจากได้ยินคำพูดของอี้เฉิน น้ำตาแห่งความคับแค้นใจสองหยดก็ไหลออกมาจากดวงตาของหลิวหง เธอสำลักไม่สามารถพูดได้ เมื่อเห็นสิ่งนี้ อี้เฉินกำหมัดแน่น หัวใจของเขาเดือดดาลด้วยความโกรธ พลางกล่าวขึ้นเบาๆว่า พี่หลิวหยูไปไหน เราสองคนถูกหยุดไว้เมื่อครู่ พี่หลิวหยูผลักข้าออกมาก่อน ตอนนี้นางถูกคนของนายน้อยเจ็ดล้อมไว้ ไม่สามารถออกไปไหนได้ อี้เจีย เมื่อได้ยินชื่อที่น่าขยะแขยงนี้ ใบหน้าของอี้เฉินก็ค่อยๆเยือกเย็น อี้เจียนั่นเองที่ล้อมกรอบเขาในตอนนั้น จิตสังหารแผ่กระจายไปทั่วอากาศ อี้เฉินมองไปรอบๆ ในที่สุดก็พบท่อนเหล็กหนาจากมุมกำแพง เขาดึงมันออกมาแล้วเดินออกจากคฤหาสน์ นายน้อย ท่านกำลังจะทำอะไร เมื่อเห็นท่าทางอาฆาตเช่นนี้ หลิวหงรีบเช็ดน้ำตาของเธอทันที และรีบก้าวไปข้างหน้าเพื่อถาม วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการเฆี่ยนตีสุนัข ถ้าเสือไม่แสดงพลัง คนอื่นก็จะมองเป็นแค่แมวป่วย แววตาที่ไร้ความปราณีทั้งสองส่องประกายผ่านดวงตาของอี้เฉิน น้ำเสียงของเขาฟังดูเย็นชา